สวัสดีครับ สวัสดีครับนานาที่เข้ามารับชมช่องขาจรตกปลาชาแนลนะครับ วันนี้ผมพานานามาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับ หมายสวนสุขภาพนะครับ ตอนนี้ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ จะไปดูบรรยากาศ นะครับ ลงเบ็ดทั้งหมด6คันนะครับนะ หมายหน้าผานะครับสวนสุขภาพ มีนานาตกอยู่ฝั่งข้างหน้าเนี่ยครับ ก็ ฝั่งขวาก็ยังไม่มีนานามานะครับ นี่เป็นวัน ธรรมดานะครับ เป็นวันศุกร์นะครับ ไม่ใช่วันอาทิตย์นะครับนานาก็เลยยังไม่ทันมากันนะ นาที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้ผลงานจะเป็นยังไงนะครับ ปลาตะเพียนนะครับตัวแรก
ครับดอกจัน
นะตะเพียน ตัวใหญ่ ขึ้นมาหน่อยนะครับ
3352 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมก็เน็ตนะครับผม ความเร็ว 384 KB เหมือนกันนะครับ ไม่อั้นและก็ไม่ลด speed นะครับทุกคนสามารถใช้ได้อยู่ที่ 1 ชั่วโมงนะครับ ถัดไปตัวที่ 3
ตอนนี้8 โมงกว่าแล้วนะครับนั่นนะ ลงเบ็ดไปตอน6 โมงครึ่งนะครับ ก็มีฝูงปลาตะเพียนมากินอยู่นะครับนั่นนะ ปลานิลยังไม่เข้ามานะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับนั่นนะว่าวันนี้ จะเป็นยังไงนะครับ
ลุ้นบ่ายนั่นแหละพี่ถ้ามีตัวก็กินบ่าย หันแหลกไปก็ ระวังนะพี่ พวกนี้แม่งไว เฮ้ยเป็นแดง ขนาดวันนั้นมาเพื่อนมาย่างปลาทิ้งไว้หันมาทีอะเหลือแต่เตาอะ โคตร ตัวใช้ได้อยู่ หางนี้สัก10 ตัว
อ๋อบ้านเรามันเป็นโค้งนี่หว่า
ไม่เคยตี
ตีลงอีกมันก็ดึงอีก เหยื่อแตกไว้ทุกคน เที่ยงแล้วนะครับนะขอกินข้าวก่อนนะครับ วันนี้ก็ มีปลาตะเพียนมากิน เรื่อยๆอยู่นะ ผมซื้อ จากหน้าเซเว่นนะครับ ขอกินข้าวก่อนนะครับนะ มาแล้วครับ น้อง เพียนอีกแล้วครับ นะครับ ปลาตะเพียน เปลี่ยนเม็ดโฟมนะครับนะ เม็ดโฟม ปลาเบ็ด 4.5 นะครับ ก็วิ่งครับ นี่ครับ เม็ดโฟมนะครับ ตีไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ นี่ก็ อากาศก็จะครึ้ม เมฆ มีมั่งไม่มีมั่งอากาศ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ฝนก็ยังไม่ตกนะ รอแล้วครับเดี๋ยวไปดูนะครับ ปลาอะไรครับ ไม่สู้ มาแล้ว ปลาตะเพียนอีกแล้วครับ ปลาตะเพียน ได้มาตรฐานนะ เอาละครับเอาอะไรครับ ขอบคุณมากครับ ลุ้นกันนะครับ ปลาตะเพียนอีกแล้วครับ นะครับ ปลาตะเพียน ปลาอะไรครับ ลุ้นกันนะครับ ปลา ก็เป็นปลาตะเพียนอีกแล้วครับ ปลาตะเพียนอีกแล้วครับ อันนี้ที่ผลงานจะเป็นปลารวมนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นปลาตะเพียนนะ น้ำแรง นี่นะครับ วันนี้ปลาตะเพียนล้วนๆนะครับ นาที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ